การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของคนแก่ ไม่ใช่เรื่องของคนที่หนีโลก แต่เป็นเรื่องของใจทุกดวงที่ยังต้องอยู่กับความคิด ความกังวล ความฟุ้งซ่าน และความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตประจำวัน คนจำนวนมากเข้ามาหาธรรม เพราะอยากให้ใจสงบ แต่พอเริ่มปฏิบัติจริง ใจก็กลับไม่สงบอย่างที่คิด ฟุ้งซ่าน วอกแวก คิดไม่หยุด บางทีก็หงุดหงิด บางทีก็ท้อใจ รู้สึกเหมือนการภาวนาไม่ก้าวหน้า หลวงตาพระมหาบัวท่านสอนเรื่องนี้ไว้ชัดมาก ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ธรรม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คำบริกรรม แต่อยู่ที่ความไม่จริงจังของจิต ที่ปล่อยให้กิเลสมันทำงานฝ่ายเดียว โดยไม่มีเครื่องมือของธรรมเข้าไปต้าน ท่านจึงย้ำอยู่เสมอว่า ถ้าจิตไม่สงบ ไม่ต้องไปถามหาวิธีซับซ้อน ไม่ต้องไปคิดว่าเราปฏิบัติผิดขั้นตอนหรือไม่ สิ่งแรกที่ต้องทำคือให้ตั้งคำบริกรรมทันที อธิบายหลัก ถ้าจิตไม่สงบ ให้ตั้งคำบริกรรมทันที คำว่าจิตไม่สงบ ในคำสอนของหลวงตาไม่ได้หมายถึงแค่ความคิดมาก แต่หมายถึงใจที่ตกอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์ ความอยาก ความกลัว ความเพลิดเพลิน หรือความฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว เมื่อจิตไม่สงบ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คือจิตไม่มีงานทำ จิตว่างจากธรรม แต่ไม่ได้ว่างจากกิเลส กิเลสจึงเข้ามาทำงานแทน หลวงตาบอกว่า ใจเหมือนเด็ก ถ้าไม่ให้ทำงานดี มันก็จะไปเล่นซน ถ้าไม่ให้เกาะธรรม มันก็จะไปเกาะอารมณ์ การตั้งคำบริกรรมทันที ตามคำสอนของหลวงตา ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่คำภาวนาติดปาก แต่คือท่าทีของผู้ปฏิบัติว่า เราจะยืนอยู่ฝ่ายไหน ระหว่างฝ่ายธรรมกับฝ่ายกิเลส หลวงตาท่านพูดอยู่เสมอว่า เวลาจิตไม่สงบ นั่นแหละคือเวลาทำงานจริง ถ้ารอให้จิตสงบก่อนค่อยภาวนา นั่นคือการรอวันที่กิเลสอนุญาต ซึ่งไม่มีวันนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อรู้ว่าใจฟุ้ง ใจไหล ใจเผลอ ให้ตั้งคำบริกรรมทันที ไม่ต้องเกรงใจอารมณ์ ไม่ต้องอ่อนข้อให้ความคิด คำว่าทันทีในที่นี้ หมายถึงไม่เปิดช่องว่าง ไม่ปล่อยให้ความคิดได้ขยายตัว ไม่ปล่อยให้เรื่องราวได้ลากยาว ทันทีที่รู้สึกตัว ให้เอาคำบริกรรมขึ้นมาประคองใจ เหมือนคนล้มแล้วรีบยันตัว ไม่ปล่อยให้นอนจม หลวงตาอธิบายว่า กิเลสมันเก่งตรงความเร็ว มันเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต ถ้าผู้ปฏิบัติชักช้า ธรรมจะตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นคำบริกรรมต้องเร็ว ต้องต่อเนื่อง และต้องทำด้วยความตั้งใจจริง ไม่ใช่บริกรรมแบบขอไปที ไม่ใช่บริกรรมแบบเผื่อๆ แต่เป็นการบริกรรมที่รู้ตัวว่ากำลังเอาธรรมเข้าคุมใจ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการบริกรรมคือการบังคับใจ หลวงตาบอกว่าไม่ใช่ การบริกรรมคือการป้องกัน ไม่ให้ใจถูกลากไปตามอำนาจที่ไม่รู้ตัว เหมือนคนจับพวงมาลัยรถ ไม่ได้บังคับถนน แต่บังคับทิศทางของตัวเอง ยิ่งในยุคปัจจุบัน ใจถูกกระตุ้นตลอดเวลา ภาพ เสียง ข้อมูล ความคาดหวัง ความเปรียบเทียบ ใจแทบไม่มีเวลาหยุด ถ้าไม่มีคำบริกรรมเป็นหลัก ใจจะไม่มีที่พักเลย หลวงตาไม่ได้สอนให้หนีโลก แต่สอนให้มีธรรมคุ้มครองใจในโลก คำบริกรรมจึงเป็นเหมือนร่ม เป็นเหมือนหลังคา ให้ใจได้อาศัย เมื่อทำไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มรู้จักคำว่า อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่อยู่กับความคิด ความสงบในแนวคำสอนของหลวงตา ไม่ใช่ความนิ่งแบบว่างเปล่า แต่เป็นความตั้งมั่นของใจที่รู้หน้าที่ รู้ขอบเขต และไม่ไหลตามอารมณ์ง่ายๆ เมื่อใจเริ่มตั้งหลักได้ คำบริกรรมจะค่อยๆกลืนกับใจ ไม่ต้องจงใจมากเหมือนช่วงแรก แต่ยังทำหน้าที่อยู่ หลวงตาเตือนเสมอว่า อย่าทิ้งคำบริกรรมเร็วเกินไป เพราะกิเลสมันยังไม่ตาย มันแค่สงบซ่อนตัว ผู้ปฏิบัติต้องมีสติรู้ทัน ไม่ประมาทกับความสงบ ถ้าเมื่อใดใจเริ่มเคลื่อนไหว เริ่มฟุ้ง เริ่มคิด ให้กลับมาหาคำบริกรรมทันที เหมือนเดิม นี่คือการปฏิบัติแบบไม่ทอดธุระ ไม่ปล่อยใจตามยถากรรม การภาวนาในแนวหลวงตาจึงเป็นงานทั้งวัน ไม่ใช่งานเฉพาะตอนนั่งหลับตา เดิน นั่ง นอน ทำงาน พูดคุย ใจยังมีหลัก มีคำบริกรรมเป็นที่พึ่ง ไม่ต้องบริกรรมตลอดเวลาแบบตึงเครียด แต่มีไว้พร้อมใช้ทันทีเมื่อใจเริ่มไม่สงบ ผู้ที่ทำเช่นนี้สม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆแข็งแรง มีภูมิคุ้มกัน ไม่หวั่นไหวง่าย และจะเริ่มเข้าใจด้วยตัวเองว่าคำสอนของหลวงตาที่ว่า ถ้าจิตไม่สงบ แก้ได้โดยให้ตั้งคำบริกรรมทันที นั้นไม่ใช่คำสอนพื้นๆ แต่เป็นหัวใจของการภาวนา คำบริกรรมจึงไม่ใช่ของประดับการภาวนา แต่เป็นงานของจิต เป็นเสาเข็ม เป็นหลักยึด ไม่ว่าคำบริกรรมจะเป็นพุทโธ ธัมโม สังโฆ หรืออานาปานสติ หรือคำใดก็ตามที่ครูบาอาจารย์ให้มา หน้าที่ของมันคือ ดึงใจกลับมาอยู่กับตัวเอง หลวงตาสอนว่า อย่าเลือกคำบริกรรมเพราะพ่อไพเราะ อย่าเลือกเพราะคนอื่นใช้ แต่เลือกเพราะมันทำให้ใจเกาะอยู่ได้จริง เมื่อจิตไม่สงบ อย่าปล่อยให้จิตคิดต่อ อย่าปล่อยให้จิตเถียง อย่าปล่อยให้จิตหาข้ออ้าง ให้ตั้งคำบริกรรมทันที เหมือนเอาหลักไปตอกไว้กลางใจ ประสบการณ์และเหตุการณ์จากแนวคำสอน หลวงตาเล่าถึงช่วงที่ท่านภาวนาใหม่ๆว่า จิตก็ไม่ได้สงบง่ายอย่างที่ใครคิด ความฟุ้งซ่าน ความคิด ความทรงจำ มันก็ถาโถมเข้ามาเหมือนกัน แต่สิ่งที่ท่านไม่ทำคือ ไม่ยอมถอย ไม่ยอมปล่อยใจตามอารมณ์ ท่านใช้คำบริกรรมเป็นอาวุธ เป็นเครื่องต่อสู้กับกิเลสโดยตรง ท่านบอกว่า เวลาจิตฟุ้งซ่าน ไม่ใช่เวลามานั่งวิเคราะห์ว่าฟุ้งเพราะอะไร แต่เป็นเวลาที่ต้องทำงาน คือทำคำบริกรรมให้ต่อเนื่อง หนักแน่นและจริงจัง เหมือนคนถูกไฟไหม้ ไม่มัวแต่วิเคราะห์ว่าไฟมาจากไหน แต่รีบหาน้ำมาดับก่อน การตั้งคำบริกรรมทันที คือการไม่เปิดช่องให้กิเลสต่อรอง ไม่เปิดโอกาสให้ความคิดลากใจออกไปไกล หลวงตาย้ำว่า การภาวนาไม่ใช่การปล่อยใจว่างๆ แต่เป็นการทำงานของใจอย่างมีเป้าหมาย แง่ธรรมที่หลวงตาสรุปไว้ หนึ่ง คำบริกรรมคือเครื่องผูกใจ ใจที่ไม่มีเครื่องผูกจะดิ้นรนไปตามอารมณ์ตลอดเวลา คำบริกรรมทำหน้าที่เหมือนเชือกที่ผูกใจไว้กับธรรม สอง ความสงบไม่ได้เกิดจากอยากสงบ ยิ่งอยากสงบใจยิ่งดิ้น ความสงบเกิดจากการทำเหตุ คือทำคำบริกรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่เลือกอารมณ์ ไม่คาดหวังผล เหมือนคนถูกไฟไหม้ ไม่มัวแต่วิเคราะห์ว่าไฟมาจากไหน แต่รีบหาน้ำมาดับก่อน การตั้งคำบริกรรมทันที คือการไม่เปิดช่องให้กิเลสต่อรอง ไม่เปิดโอกาสให้ความคิดลากใจออกไปไกล หลวงตาย้ำว่า การภาวนาไม่ใช่การปล่อยใจว่างๆ แต่เป็นการทำงานของใจอย่างมีเป้าหมาย สุดท้าย หลวงตาสอนให้เรากลับมาดูใจอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องหาทางลัด ถ้าจิตไม่สงบ อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษอดีต อย่าโทษสภาพแวดล้อม ให้กลับมาตั้งคำบริกรรมทันที ทำไปเรื่อยๆ ด้วยใจที่อดทน ซื่อสัตย์ และไม่คาดหวัง วันหนึ่ง ใจจะรู้จักความสงบด้วยตัวมันเอง ความสงบที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากการรู้หน้าที่ของใจ และทำหน้าที่นั้นอย่างสม่ำเสมอ นี่คือหัวใจของคำสอนหลวงตาพระมหาบัว ที่เรียบง่าย แต่ลึก และตรงที่สุดสำหรับผู้ปฏิบัติ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญ ที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ